สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้าคุณปู่นะครับ คันนี้ก็เป็น EE8082 นะครับ ลูกค้าเนี่ยเขาวางเครื่อง 5 AFE นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ หัวฉีดแล้วเนาะ แต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอยากแรงเพิ่มมาไล่ข้างกับทางอู่ Udomwun_racing แล้วนะครับ คืออันดับแรกเป็นระบบน้ำมันกันเลย เป็นปั๊มติ๊กตัว 210 ลิตรของ Udomwun_racing นะครับ ที่สามารถรองรับน้ำมัน E20 E85 ได้เลยนะครับ Regulator เอาไว้ปรับแรงดันจูนค่า AF ให้เหมาะสำหรับน้ำมัน E20 นะครับ ปากลิ้นเร่งเนี่ยของเดิม 5 AFE เครื่อง 1.5 เนี่ยมา 45 มิล เราก็ทำการคว้านขยายใบกลางเป็น 53 มิลนะครับ ก็โตๆ ใบใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ เป็นสเต็ปอุดมวันนะ ผิวมีการยิงทรายมีอะไรนะครับ หัวฉีดเก่าเนี่ยเป็นหัวฉีดเข็มนะ เป็นหัวฉีดเหล็กใหญ่ๆ เนาะ ค่อนข้างกินน้ำมัน เราก็เลยใส่เป็นหัวฉีดรถรุ่นใหม่ขึ้นเป็น 12 รูฝอยเนาะ ก็จะช่วยให้ได้แรงม้ามากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ มีหัวเทียนอิเรเดียมช่วยในการเผาไหม้นะให้ดีขึ้น การจูนไม่เหมือนรถรุ่นใหม่เนาะสามารถจูนแบบ manual ได้เลยนะ มีการปรับ AF โดยผ่าน regulator นะให้ได้ค่า AF ที่เหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 การจูนไฟเราก็บิดที่จานจ่ายเอาเลยต้องบอกว่าสเต็ปเนี้ยขับแรงสนุกขับเที่ยวออกทริปกินกาแฟได้แรงๆตึงๆนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสเต็ปนี้ก็ติดต่อที่อู่ Udomwun_racing ได้เลยนะครับ โย